ตอนนี้ผมอยู่ใน map Frontline map ที่ขึ้นชื่อว่าสมจริงที่สุด ซึ่งแน่นอนผมก็เล่นกับคนที่อยู่ในข้อมูล กระโดด ปัง ปังแล้วแตะหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ต้องเก็บป้ายชื่อของพวกมัน แล้วก็จัดการพวกมันเพื่อที่เราจะได้คะแนนนำ วงยิงไม่โดนเลยอีแม่ย้อย ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องรีบไปทางนั้น ซึ่งเพื่อนเราตาย โอ้ยไอเวนขนาดกูรู้ตัวก่อนนะเว้ย ซึ่งแน่นอนผมก็เล่นกับคนที่เล่นในคอมนะครับ ไม่แปลกเลยที่ผมจะแพ้ กะยิงไปมั่วๆ อาชึบแตะหนึ่ง โอ้ยมากันตั้งสองเลยเหรอ ฮึบปังรู้ตัวก่อนยิงดักไว้ก่อนเฮ้ยเพื่อน โอ้ยแหละ ฟังดี อาชึบได้ตังมาแล้วเก็บฝากไว้ ซึ่งแน่นอนสุดท้ายกูก็แพ้อยู่ดีไม่เป็นไรรอบใหม่ก็ได้ ซึ่งแน่นอนทั้งปืน ซึ่งปืนเริ่มต้นของเราก็จะมีเพียงแค่ MP5 กระบอกเดียว ซึ่งในอนาคตจะมีปืนอื่น ซึ่งแต่ละปืนก็ โคตรจะแพง ซึ่งแน่นอนผมเปิดภาพสุดไม่ได้เพราะผมไม่ค่อยมี เพราะว่าผมมีแค่ Snapdragon 8 Gen 2 เองiPad เครื่องนี้ ปังโอ้ยไอเวนแม่มันของแต่งไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่มันมีของแต่งเยอะๆกว่าจะได้ นะโมตัสสะอวัยวะใหญ่โตขอให้เราไม่ตาย ได้มาแต้มตั้งเยอะเลย ไอเวนแม่มซ่อนอยู่ ป้าขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปเช็คก่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว เอาไอเวนระเบิดหมดไอเวน เออ เฮ้ยคุ้มกันเราด้วยเพื่อน ตอนนี้เราล้อมศัตรูไว้หมดแล้ว สถานการณ์จัดว่าได้เปรียบ แตกต่างจากตาที่แล้ว วง ยิงไม่โดนเลยไอ้แม่ย้อย กระชึบแตะหนึ่ง ฮึกยิงสนับสนุนกราดยิงไว้ก่อน ศัตรูเผยตำแหน่งแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบ ชื่อเก็บได้ตั้ง3เลย ตือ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  ศัตรูรู้แล้ว เก็บได้อีกหนึ่ง แมป AFK อยู่ดีค่ะ ไอเวนแม่กระสุนน้อยที่ผายเลยปืนกู ยิงได้สิ้นเปลืองมา กว่าจะได้ ต้องชิงไหวชิงเพชรนะเกม FPS ซึ่งเรา FPS เราก็ต้องเยอะด้วย นะ โอ้ยเวนแม่ กะจะลด กราฟิกภาพซะหน่อย แต่ตอนนี้ค่าทิ้งทันแล้ว แล้วถ้าปรับภาพสุดจะเป็นยังไงมันจะเหมือนในคอมไหม หน่วงเยอะชิบหายเลย โคตรแหละปรับภาพซะ3 ขีดก็พอแล้ว ลองอันนี้ดูลำกล้องใหม่ เปลี่ยนได้แค่กล้องเล็ง ใช้ได้ ไม่ได้แย่ ตอนนี้ทีมเรากำลังมีปัญหา ไอเวนแม่ง ชิงไหวชีพริบดีกว่ากู กล้องดูยากยากแม่งเปลี่ยนลำกล้องใหม่ดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงดูก่อน มันมาเดินมาทางนี้ โอ้ยทีมกูเนาะ และด้วยความที่ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบเล่นกับคนที่เล่นในคอม คือ เซิร์ฟเวอร์ของคนที่เล่นในมือถือ iPad อะไรพวกนี้มันเข้ายาก คือคนเล่นมันน้อย เลยจำเป็นที่ต้องเล่นในคอมแทน เล่นกับคนที่เล่นในคอม กูแตก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย อาชูจี